สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับ ช่องเม้าท์มอยวอลเลย์คลิปนี้เราก็มาดูความน่ารักของชัชชุอร โมกศรีกันครับ ที่หลังจากจบเกมโดมินิกันสาวๆของเราก็มีการเดินออกมาจากสนามนะครับ งานนี้บุ๋มบิ๋มชัชชุอร รับบทเป็นเด็กหิ้วกระติกน้ำนะครับ ใช้สองมือของตัวเองหิ้วกระติกน้ำออกจากสนามอยู่ครับ ซึ่งเป็นโมเมนต์ที่น่ารักน่าเอ็นดูสุดๆจริงๆครับ บุ๋มบิ๋มเดินออกมาด้วยสีหน้าที่ยิ้มแย้มแจ่มใสนะครับ ก็เป็นภาพที่น่ารักของสาวไทยหลังเกม ซึ่งนัดหน้าเราจะเข้าสู่รอบ 16 ทีมสุดท้ายแล้วนะครับ ลงสนามในช่วง 2 ทุ่มของทุกนัดเลยครับในรอบ 16 ทีม เราก็ต้องมารอชมรอเชียร์สาวไทยไปพร้อมๆกันครับ เพื่อให้ทำผลงานได้ดีที่สุด ชนะมากที่สุด เพื่อให้ได้เข้ารอบ 8 ทีมสุดท้ายต่อไปนะครับ ถ้าเราเข้าได้ก็จะเป็นการสร้างประวัติศาสตร์ที่ยอดเยี่ยมจริงๆครับ เป็นกำลังใจให้นะครับ